ようこそお越しくださいました。
ค่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณขายอาหารนะคะของเอเชียทีคค่ะ
沖縄は総十分ご注意され、お買い物思う存分にお楽しみください。
เนี่ยค่ะ เราก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
また、お手洗いを後にされる前に、お手持ちのお荷物をご確認ください。
มีลูกชิ้นเจ๊พง
ありがとうございます。
มีมะม่วงด้วยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
친애하는 고객님께
ฝั่งด้าน
다 양한 상품과 서 비스를 즐기시러 아 시아 티크에 오신 것을 환영합 니다.
นี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า ร้านขายของ ฝาก เครื่องเงิน
상품을 구식하시거나 서비스를 이용하 시는 동안
เนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็เป็นประมาณโกดังหกโกดังเก้านะคะ
질지품 관리에 유의하 시기 바 라며
เป็นย่านใกล้ๆกับแม่น้ำแล้วค่ะ
파쇄시 고 떠나시기 전 잊으신 물건이 있는지
มีชิงช้าด้วยนะคะ
반드시 확인 하시 기 바랍니다. 감사합니다. نرحب بكم في آسياتيك للاستمتاع بمجموعة الأسواق المناسبة.
ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แนะนำให้มาเที่ยวสักห้าหกโมงเย็นนะคะ เพราะอากาศร้อนมาก บริเวณที่เขาขายของก็ไม่ได้มีแอร์นะคะ นี่โกดังหกค่ะ ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ ตรงดิสนีย์เขาก็จะมีซุ้มการแสดงประมาณสักสี่ห้าซุ้มที่ต้องเสียเงินนะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกดูไหน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่แปดร้อยเป็นหลักพันเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นโกดังเก้านะคะ ที่เราเดินกันมา มีอะไร มีอะไรครับ น่าจะ